เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนที่รับชมผมอยู่กันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมในเกม Super Sus กันนั่นเองนะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้จะมาเล่น Super Sus นะทุกคนเห็นหน้านี้กันแล้วใช่ไหม หน้านี้มันคืออะไรเอ่ยทุกคนไม่รู้หรอกใช่ไหมว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นผมจะมาบอกให้ฟังเพราะหน้านี้ มันก็คือการจัดอันดับตัวแฝงนั่นเองนะครับตามความคิดของผมนะก็สำหรับการจัดอันดับนี้นะครับผมจะเป็นความคิดของผมส่วนตัวล้วนๆเลยน้องๆคนไหนที่เห็นต่างสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะว่า บางตัวอาจจะอยู่ในเกรดที่ดีกว่านั้นบางตัวอาจจะอยู่ในเกรดที่ต่ำกว่านี้ ก็ลองมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมพูดคุยกับเพื่อนๆในช่องกันได้นะก็สำหรับ list ที่ผมสร้างมาก็จะมีของโคตรดีนะเก่งแต่ไม่สุดพอมีพอใช้อย่าหาทำอัปเกรดแล้วก็อย่าหาทำนะก็จะมี5ระดับประมาณนี้เลยเอาละเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มจากตัวแฝงกันเลยตัวแฝงเนี่ยนะการที่เริ่มจากตัวแฝงเนี่ยแน่นอนทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่ามันจะอยู่คลาสไหนนะนั่นก็คือ อย่าหาทำครับอย่าหาไปเล่นมันนะเป็นบทบาทตัวแฝงแบบต้นฉบับที่เป็นผู้สร้างตัวแฝงทั้งหมดนี้ขึ้นมาถ้าไม่มีตัวแฝงตัวนี้ทั้งหมดนี้มันก็คงจะมีมาในเกมนี้ไม่ได้ขอคารวะต้นฉบับมาอยู่ที่อย่าหาทำนะครับในคลิปนี้ผมไม่ได้มีการเขียนสคริปต์เลยนะคือผมคิดอะไรจะพูดอะไรผมก็พูดไปเลยเอาจากความรู้สึกล้วนๆว่าจะพูดอะไรออกไป Flashbang เหรอ Flashbang เนี่ยบทบาทของมันเนี่ยจะมีประโยชน์ตอนที่รวบคนได้มากๆหน่อยแต่เอาจริงๆอ่ะมันค่อนข้างยากที่จะใช้งานมันนะครับถ้าเทียบกับบทบาทตัวอื่นๆนะผมขอให้อยู่ที่อย่าหาทำอัปเกรด ดีกว่าอย่าหาทำขึ้นมาหน่อยนึงนะ ยังไว้หน้ามันอยู่นะเนี่ยไม่ได้เอาไปไว้อย่าหาทำก็ดีแล้วเนี่ยหมอผีเหรอถ้าเป็นหมอผีเนี่ยเอาจริงๆนะตัวมันก็เล่นได้นะ มันสามารถสาบได้และระยะสาบของมันก็ค่อนข้างไกลเลยเป็นแฝงที่โจมตีไกลได้การสาบของเขาเนี่ยถ้าหากว่าเรารวบคนมาได้มากๆมันจะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะไม่มีแอนิเมชันการปาดนะแล้วก็ใช้ง่ายกว่าเจ้า Flashbang เยอะเลยก็สำหรับผมนะผมยังมองว่ามันยังไม่ค่อยเก่งครับผมจะให้อยู่ที่อย่าหาทำอัปเกรดอยู่ข้างหน้า Flashbang นะ เก่งกว่า Flashbang นะแต่อยู่ในเกรดอย่าหาทำอัปเกรดจักรพรรดิโอ้นี่มาจักรพรรดิเลยเหรอวะเนี่ยจักรพรรดิเนี่ยผมบอกเลยนะว่ามัน หลังจากที่เขาปรับเปลี่ยนมาเนี่ยนะ มันดีมากๆเลยเคาน์เตอร์ได้หลายบทบาทมากๆเลยเก่งกับนายอำเภอกับทหารมากๆแต่ว่าจะโดนกับดักเล่นงานนะครับ ก็สำหรับจักรพรรดิเนี่ยผมจะให้อยู่ที่ของโคตรดีเลยนะแต่ว่า มันต้องใช้ดาวซื้อนะตอนนี้มันยังไม่ขายเป็นคุกกี้นะครับไม่รู้ว่ามันจะขายเมื่อไหร่เหมือนกันเป็นบทบาทแฝงอีกบทบาทหนึ่งที่แรงมากๆเลยก็อยู่ที่ของโคตรดีนะครับผมสมราคา Cocodp เว็บไซต์เติมเกมที่ปลอดภัยและเชื่อถือได้เติมถูกเติมไวมีส่วนลดสุดคุ้มมากมายบริการเติมเกมมากมายเช่น Mobile Legends PUBG Mobile Genshin Impact หรือ Super Sus และแถมยังรองรับการเติมเงินบริการไลฟ์สด Bigo Live Nimo TV Poppo Live นอกเหนือจากชื่อที่ผมได้กล่าวไปยังมีอื่นๆอีกเพียบ ส่วนวิธีการเติมนั้นก็ง่ายมาก เพียงแค่คุณกรอกเลข UID จากนั้นเข้ามาเลือกแพ็กเกจที่คุณต้องการ เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้คุณเลือกวิธีการชำระเงิน มีทั้งพร้อมเพย์ True Money Wallet หรือว่าจะเป็นโคคอย โดย 1 โคคอยเนี่ยจะเท่ากับ 1 บาทนะครับ แพ็ค 128 ดาวทองแค่ 29.70 บาทเองอะดูดิ อย่างคุ้มอะเมื่อเลือกได้แล้วให้กดชำระได้เลย เพียงเท่านี้ก็เข้าไปจับจ่ายใช้สอยร้านค้าในเกมได้อย่างมีความสุข Cocodp ยังรองรับภาษาอื่นๆอีกมากมาย ต้องการที่จะเปลี่ยนภาษากดที่มุมขวาบนได้เลย ใครที่อยากจะเติมเกม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอ คุ้ม ปลอดภัย เข้าไปตำกันได้เลยครับ พานโลง เอาจริงๆนะ ถ้าเรารีดประสิทธิภาพบทบาทมันได้มากๆเนี่ย มันค่อนข้างเก่งเลยนะครับพานโลงเนี่ย แต่ว่าอย่างที่รู้กันว่ามันต้องพึ่งตัวแฝงอีกตัวหนึ่งมันถ้าหากว่าแฝงเก่งเราก็เก่งอะจากความที่พึ่งเพื่อนนั่นแหละทำให้เป็นข้อเสียของพานโลงนะครับ ผมก็จะขอให้อยู่ที่พอมีพอใช้นะ ใครที่อยากจะเล่นก็ไปหาเล่นได้นะครับ ผมตัวมันเล่นสนุกดี กิ้งก่าเหรอ โอ้กิ้งก่านี่เอาจริงๆมันดีนะ แล้วล่าสุดมันมี epic ด้วยใช่ไหม ก็กิ้งก่าเนี่ย skill ของเขาก็คือการหายตัวนะครับผม และยิ่งคุณไปอัพ epic ก็คือหลังจากที่คุณปาดแล้วคุณจะยังหายตัวได้อีก2 week คือเอาจริงๆนั่นมันโกงมากเลยนะกิ้งก่าเนี่ยถ้าหากว่าคุณเล่นดีๆนะครับผมปิดไฟหายตัวไปปาด หรือว่าหากว่าคุณมี epic ก็คุณก็ warp หายตัวไปปาดเลยก็ได้ ผมจะขออยู่ให้ เก่งแต่ไม่สุดนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ายังไม่อยู่ถึงขั้นของโคตรดีนะ ให้เป็นเก่งแต่ไม่สุดก่อนแล้วกัน นักเชิดผู้นักเชิดนี่เอาจริงๆตัวมันเล่นสนุกนะ แต่ว่า skill มันค่อนข้างใช้งานยากครับ จริงๆนะลองไปเล่นกันดูนักเชิดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ผมอยากจะให้ทุกคนไปลองเล่นนะครับผมตัวมันเล่นสนุกดี แต่ว่ามันเล่นยากค่อนข้างยากเลยสำหรับการเชิดเนี่ยเวลาที่เราจะเชิดตัวเราจะอยู่นิ่งด้วยนะครับจะถูกจับได้ค่อนข้างง่ายนะว่าใครเป็นคนเชิดเนี่ยก็สำหรับนักเชิด ผมขอให้อยู่ที่พอมีพอใช้นะครับ เป็นตัวที่อยู่ข้างหลังพานโลงนะ spy เหรอ spy ตอนเนี้ย spy มี epic แล้วนะ สามารถแปลงสีได้ 2 ตัว แปลงสีได้ 2 ครั้ง spy เนี่ยข้อเสียหลักๆเลยของเขาคือการมุดท่อไม่ได้ ไอการมุดท่อไม่ได้เนี่ยมันส่งผลให้ spy เนี่ยการจุกต่างๆ มันลดประสิทธิภาพลดลงมากเลย แต่มันก็เอามาเล่นควบคู่กับไฟที่ดับได้นะ คุณดับไฟไปก่อนแล้วคุณก็ไปปาดทำให้เพื่อนตามเราได้ยากขึ้น ก็เอาเป็นว่า spy เนี่ยผมจะขอให้อยู่ที่พอมีพอใช้ ข้างหน้าพานโลงนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ข้างหน้าสุดนะสำหรับ spy ต่อมาเป็นนักต้มตุ๋นเหรอ นักต้มตุ๋นเนี่ยนะ บทบาทของเขาเนี่ยเอามาปั่นยานได้ดีเลยนะ ส่วนตัวผมมองว่ามันมีประโยชน์มากนะ คุณรู้ไหมหากการที่คุณต้มตุ๋นได้ถูกคนเนี่ยทำให้คนคนนั้นอาจจะโดนโหวตออกได้ฟรีๆเลยนะ ถ้าหากว่าเขาเล่นไม่ดีอ่ะ ผมพูดแล้วอาจจะงงนะ แต่ผมก็คงไม่มีภาพให้ดูหรอกว่ามันต้องทำยังไง ก็นักต้มตุ๋นเอาเป็นว่ามันเป็นอีกหนึ่งบทบาทป่วนที่ สร้าง Impact ของยานลำนี้ได้ดีในฝ่ายตัวแฝงนะครับผมขอให้อยู่ที่ เก่งแต่ไม่สุดนะครับผมข้างหลังกิ้งก่าแล้วกันเนาะถัดมาก็จะเป็นผู้คุมวิญญาณผู้คุมวิญญาณบทบาทนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือการที่คุณตายแล้วคุณยังมีประโยชน์ครับคุณไม่ใช่ว่าคุณตายแล้วคุณจะล่องลอยไปตามอากาศทำอะไรไม่ได้เหมือนกับแฝงตัวอื่นๆทั่วๆไปสำหรับผู้คุมวิญญาณเนี่ยนะหากว่าคุณตายแล้วคุณกลับมาสิงคุณจะสามารถปาดได้ครั้งเดียวนะครับแต่เอาจริงๆอ่ะแค่หนึ่งครั้งมันก็มีผลต่อยานแล้วแหละเพราะว่าคนมันก็ต้องจับให้ได้นะว่าใครเป็นผู้คุมวิญญาณเนาะแต่ถามว่าประโยชน์มันมีไหมมันมีนะ แต่ผมมองว่ามันยังไม่สุดครับผมขออยู่ให้ที่ไปอยู่ที่พอมีพอใช้นะครับข้างหน้า spy ข้างหน้าสุดของพอมีพอใช้นะถัดมาเป็นตัวป่วนโอ้บทบาทใหม่ล่าสุดเลยมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ตัวป่วนนะครับแฝงที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่ เจ้าแฝงตัวเนี้ยเทคนิคการเล่นของเขามันจะเป็นแฝงที่คอย support แฝงนะครับ มันจะไม่ใช่แฝงสายบู๊แต่มันเป็นแฝงสายป่วนสายคอยช่วยให้แฝงอีกตัวหนึ่งเล่นง่ายก็อาจจะไปทิ้งผีไว้ที่ศพที่แฝงเราปาดหรือว่าทิ้งผีไว้ที่ทิ้งผีหรืออาจจะทิ้งผีไว้ที่ศพที่เราเพิ่งจะปาดก็ได้ไปทำ skill ใส่ quest ปฏิกรณ์ต่างๆก็ได้สำหรับ skill ของเขาเนี่ยค่อนข้างไปทางป่วนซะมากกว่าตามชื่อของเขาเลยจากที่ผมไปลองเล่นมานะครับผมเจ้าตัวป่วนเนี่ยนะ Impact ของยานเนี่ยมันสร้างได้มากพอสมควรเลยนะทำให้ฝ่ายลูกเรือเนี่ยสับสนกันว่าใครเป็นคนทำจากการที่คนคนนึงเนี่ยเห็นว่าใครปาดแต่ไม่สามารถพูดได้เนี่ยนะ มันทำให้การเห็นในครั้งนั้นเนี่ยมันเปล่าประโยชน์ไปได้เลย ก็ผมจะขอให้อยู่ที่ เก่งแต่ไม่สุดนะครับผม ตอนเนี้ยอยู่ที่ข้างหน้าสุดเลยนะสัปเหร่อสัปเหร่อตัวนี้เนี่ยเทคนิคบทบาทของเขาก็คือการลากศพไปแอบการลากศพไปแอบเนี่ยถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะแต่ว่ามันมีประโยชน์ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าลูกเรือส่วนมากมันเจอกันง่ายๆอยู่แล้วหากว่าไม่ใช่ด่านใหญ่เนี่ยสัปเหร่อจะเล่นได้ยากมากๆมันควบคู่กับด่านใหญ่นะครับผมใครที่จะเล่นสัปเหร่อเนี่ยต้องดูด่านด้วยนะว่าเหมาะไหมก็ถ้าหากว่าเป็นด่านใหญ่เนี่ยตัวมันค่อนข้างเก่งนะการที่ลูกเรือจะได้ report ศพครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วก็เห็นที่อยู่ศพครั้งหนึ่งเนี่ยมันยากมากๆเลยแต่ก็ยังคงตบปุ่มได้อยู่ดีก็สัปเหร่อเนี่ยผมจะอยู่ให้ที่ B ละกันนะครับผม ข้างหน้านักเชิดนะมันไม่ใช่ B สิมันต้องพอมีพอใช้นะพูดผิดโอเคผู้เฝ้าราตรี ผู้เฝ้าราตรีเหรอผู้เฝ้าราตรีเนี่ยก็คือการวางหลุมนะครับผมหากว่าเราปาดแล้วเราวางหลุมเนี่ยศพมันจะเคลื่อนย้ายไปอยู่อีกหลุมหนึ่งด้วยนะเผื่อว่าใครไม่รู้ก็ผู้เฝ้าราตรีตัวนี้เนี่ยการวางหลุมของเขาทำให้เขาสามารถเคลื่อนย้ายที่อยู่ได้ง่ายขึ้นแต่ก็ยังต้องแลกมากับความเสี่ยงที่ลูกเรือจะต้องมาเจอกับหลุมก็ส่วนตัวผมมองว่าหลุมเขาเนี่ยนะมันก็ไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่ครับหากว่าคุณเคลื่อนย้ายในยานได้เยอะแต่คุณไม่สามารถปาดใครได้มันก็ไม่สามารถทำผลต่อยานได้คุณมีหลุมที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ทั่วยานก็จริงแต่ว่าคุณไม่สามารถเก็บลูกเรือไปได้เลยเนี่ยมันก็ทำให้เกมไม่จบนะประโยชน์ของมันมีนะครับผมแต่ผมมองว่า Impact ของยานเนี่ยมันค่อนข้างน้อยไปหน่อย ผมขอจะให้อยู่ที่ พอมีพอใช้ข้างหลังสุดนะครับไม่ได้ลงไปถึงอย่าหาทำอัปเกรดนะเพราะว่ามันมีประโยชน์กว่าอย่าหาทำอัปเกรดเนาะ นินจาบทบาทนี้ค่อนข้างดีนะในการที่คุณจะ warp ไปปาดคือมันทำให้คุณปาดคนอื่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลยอ่ะคุณจะปาดจังหวะไหนก็ได้ขอแค่คุณต้องปิดไฟอ่ะปิดไฟแล้วก็ warp ไปปาดเพื่อนก็ตามใบไม้คุณได้ยากละเอาเป็นว่าไม่ต้องพูดเยอะแล้วกันนะบทบาทนินจาเนี่ยผมจะขออยู่ให้ของโคตรดีเลยครับ อยู่ข้างหลังจักรพรรดินะต่อมาเป็นวูคองเหรอวูคองเนี่ยเขาสามารถแปลงร่างเนียนไปกับที่เกิดเหตุได้ขณะที่คุณปาดคุณสามารถแฝงตัวอยู่ในที่เกิดเหตุได้เลยนะน้อยคนมากที่จะสังเกตคุณเห็นนะเอาจริงๆนะบทบาทของวูคองเนี่ยมันเล่นได้สนุกนะมันก็ต้องอยู่กับว่าเขาจะชอบไม่ชอบด้วยอยากจะชอบแฝงสายไหนอะสำหรับวูคองเนี่ยผมจะขอให้อยู่ที่เก่งแต่ไม่สุด ตรงข้างหน้าสุดเลยนะครับค่อนข้างเก่งนะครับผมแต่แค่ยังไม่ถึงของโคตรดีแค่นั้นเองนักฆ่าเวลาโอ้บทบาทนี้สำหรับนักฆ่าเวลาเนี่ยคือมันทำให้เราปาดลูกเรือได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะหากว่าคุณใช้งานบทบาทมันได้ดีอ่ะคุณปาดแล้วคุณก็กลับไปอยู่ที่เดิมทุกคนไม่สามารถจับได้เลยว่าใครที่เป็นคนปาดมันจะเสียเปรียบตอนช่วงที่คนเริ่มอยู่น้อยๆแล้วหากว่าคุณไม่มีบทบาทยืนยันเนี่ยแต่หากว่าคุณเล่นดีเนี่ยมันก็ยังคงเก่งอยู่ดีนะบทบาทเนี้ยผมจะขอให้อยู่ที่ของโคตรดีนะครับผมข้างหน้านินจานะโอเคจักรพรรดิความมืด อันเนี้ยมันคือนักล่า2ที่มีประโยชน์กว่านักล่านะมีประโยชน์กว่ายังไงนักล่าเนี่ยเขาต้องก๊อปค่าหัวใช่ไหมถึงจะไหลได้แต่เจ้าตัวเนี้ยมันจะปาดใครก็ได้ที่ไม่ใช่ค่าหัวก็ได้สามารถปาดได้2ทีเช่นกันค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะสำหรับจักรพรรดิแห่งความมืดเนี่ยเป็นบทบาทอีกหนึ่งบทบาทที่ค่อนข้างโกงเลยคุณสามารถทิ้งลูกแก้วให้กับลูกเรือก็ได้ลูกเรือก็สามารถเก็บแล้วก็เอาไปปาดได้แต่ว่าถามว่าเสี่ยงไหมมันเสี่ยงนะที่ลูกเรือจะยังรู้ว่ามีจักรพรรดิแห่งความมืดอยู่ในยานเนี่ยผมแนะนำให้เก็บลูกแก้วแล้วเอาไปปาดเองจะดีกว่าก็เอาเป็นว่าประโยชน์ของตัวมันเนี่ยมีมากนะครับผมก็ต้องขอให้ อยู่ที่ของโคตรดีเลยนะครับผมเอาเป็นอยู่ข้างหน้านินจาไป sniper โอ้บทบาทนี้เป็นอีกหนึ่งบทบาทแฝงที่เก่งอีกละ sniper เนี่ยสามารถซูมแล้วก็ยิงระยะไกลได้นะครับจะเก่งช่วงต้นเกมมากๆเลยจังหวะที่คนเยอะๆเนี่ย sniper จะมีประโยชน์มากๆหากว่าคนเริ่มน้อยแล้วคนเริ่มเดินกันเป็นพวกแล้วแล้วคุณเริ่มเดินแยกมาใช้ skill แล้วเนี่ยอันนี้คุณจะโดนจับได้ง่ายๆละก็สำหรับ sniper นะครับผมประโยชน์ของบทบาทเขาเยอะแต่ว่าผมมองว่ายังไม่อยู่ถึงของโคตรดีครับไปอยู่ที่เก่งแต่ยังไม่สุดข้างหน้าสุดก็แล้วกันนะถัดมา นักล่าค่าหัวนักล่าค่าหัวเนี่ยเหมือนที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อตอนจักรพรรดิแห่งความมืดเขาต้องปาดตัวที่มีค่าหัวจึงจะสามารถไหลได้หากว่าเกมนึงเนี่ยคุณสามารถไหลได้ใน1 wave ใน1 wave คุณสามารถไหลได้ 3-4 ตัวเนี่ยคือเกมเกือบจบเลยนะคนมี10คนคุณปาดไปแล้ว4เนี่ยอ่ะยังไม่รวมเพื่อนเราปาดไปอีก1เนี่ยเป็น5เนี่ยก็เหลือแฝง2ลูกเรือ3ละคุณโบยลูกเรือออกคนนึงก็คือจบละมันเป็นตัวที่เล่นได้เกมไวนะนักล่าค่าหัวนะแต่เป็นตัวที่เล่นค่อนข้างยากนะครับผมขอยืนยันเลยว่ามันเล่นยากมากๆนักล่าค่าหัวเนี่ยแต่บทบาทมันเนี่ยมี Impact มากนะครับเก่งมากๆแต่ว่ามันใช้งานยากนะครับต้องขึ้นอยู่กับฝีมือมากๆเลยจะให้เก่งแต่ไม่สุดข้างหน้าสุดเลยนะครับผมสำหรับนักล่าค่าหัวนะใครที่อยากจะท้าทายหน่อยไปเล่นดูได้นะครับแวมไพร์โอ้บทบาทนี้ บทบาทนี้เนี่ยหากว่าลูกเรือต้องการที่จะยืนยันบทบาท เราสามารถยืนยันได้ง่ายๆ เพราะว่าเราสามารถดูดเลือดบทบาทที่เราเพิ่งจะปาดมาได้ ก็สำหรับแวมไพร์นะครับ ประโยชน์ของเขาเนี่ยก็คือการแฝงตัวไปกับลูกเรือได้ง่ายนะ ลูกเรือจะสงสัยเราได้ยากขึ้นเพราะว่าเรามีบทบาทยืนยัน จากที่ผมไปลองเล่นมาเนี่ยนะ บทบาทแวมไพร์เนี่ยน้อยมากที่จะได้ยืนยันบทบาท มีแต่ปาดอย่างเดียว นานๆที่ลูกเรือถึงจะมาเรียกยืนยันบทบาทนะครับผมว่าเป็นบทบาทนั้นจริง ๆ หรือเปล่า แวมไพร์ผมจะขออยู่ให้ที่เก่งแต่ไม่สุดข้างหน้ากิ้งก่าล่องหนนะครับ และบทบาทสุดท้ายของเรานั่นก็คือแบ็คแจ็คนั่นเองนะ ก็บทบาทแบ็คแจ็คเนี่ยโอ้ย ลูกรักของผมเลย จะหาว่าผมอวยไหมนะถ้าหากว่าผมพูดเนี่ย เป็นบทบาทที่ ผมชอบมากๆ เพราะว่ามันต้องเดาอ่ะ เออผมชอบที่มันต้องเดาเนี่ยแหละ คือเคาน์เตอร์ลูกเรือได้เลยนะ เกมไหนมีแบ็กแจ็คเกมนั้นลูกเรือจะเล่นยากเลย เพราะว่าไม่สามารถคัดบทกันได้ พอจะคิดออกไหมการคัดบทเนี่ยมันทำให้แฝงเล่นยากมากๆนะครับผมการยืนยันบทบาทเนี่ยทำให้แฝงเล่นยากมากๆ หากว่ามีแบ็กแจ็คอยู่ในเกมเนี่ยปัญหาเรื่องนี้จะหมดไปเลย ก็สำหรับผมนะ จะหาว่าอวยก็ได้ แต่ผมมองว่ามันเก่งจริง ๆ บทบาทเนี่ยแฝงตัวเนี่ยผมขออยู่ให้ที่ของโคตรดีเลย ข้างหน้าสุดเลยนะครับผมเคาน์เตอร์ลูกเรือได้หลาย ๆ ตัวเลย คุณไม่จำเป็นต้องปาด คุณก็สามารถฆ่าเขาได้ แก้ทางลูกเรือได้หลายบทบาทมากๆ มีน้อยบทบาทมากๆที่จะแก้ทางมันนะคงจะต้องอยู่ที่ของโคตรดีข้างหน้าสุดนี่แหละเหมาะสมที่สุดละอ่ะโอเค และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของจัดอันดับนะครับผม tier list ต่างๆ ที่ผมได้สร้างขึ้นมาทุกๆ อย่างที่ผมได้พูดไปเนี่ย มาจากความคิดเห็นส่วนตัวสดๆร้อนๆที่ผมคิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับผมไม่ได้มีสคริปต์ไม่ได้มีบทพูด หรือใด ๆ เลย เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมทั้งนั้น หากใครที่คิดเห็นแตกต่างจากนี้ ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ คิดว่าตัวไหนควรจะอยู่ใน tier ไหน ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกับเพื่อนๆกันได้ tier list ที่ผมได้สร้างไปเนี่ย เอาไว้พิจารณาในการเลือกซื้อบทบาทแฝงมาเล่นได้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม